โรคข้ออักเสบโรคข้อเสื่อมละเลยไม่ได้รับการรักษาจะทําให้กล้ามเนืน้อลีบอัมาพาตและจะได้นั่งเก้าอี้รถเข็นตลอดชีวิตคุณใช้เวลาเงินและเงินมากมายไปกับยาแก้ปวดการผ่าตัดแต่ก็ไม่ได้ผลคุณรู้สึกเจ็บปวดวิตกกังวลเมื่อไม่มีมาตร,รการการรักษาที่มีประสิทธิภาพไม่ต้องกังวลเม็ดฟูโบเคเทคโนโลยีเยอรมันจะช่วยคุณรักษาโรคข้อข่าวดีสำหรับผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อม เป็นครั้งแรกที่นักวิทยาศาสตร์เยอรมนีประสบความสำเร็จในการใช้ฮาปาโกไซสารออกฤทธิ์ที่พบในต้นกรงเล็บปีศาจเพื่อบรรเทาอาการปวดได้อย่างมีประสิทธิภาพหลังใช้เพียง5-7วันป้องกันการเสื่อมสภาพและช่วยให้กระดูกแข็งแรงเม็ดฟู่โบคาถูกนำไปใช้กับเทคโนโลยีเอนไซม์พิเศษเฉพาะจากประเทศเยอรมนีที่ผลิตในรูปแบบของเม็ดฟู่เพื่อช่วยให้สารอาหารแทรกซึมลึกเข้าไปในกระดูกได้อย่างง่ายดาย มีประสิทธิภาพการรักษาถึง89เท่าเมื่อเทียบกับผลิตภัณฑ์อื่นๆปัจจุบันเนี้ผมทานยาต,ตัวนี้มาได้ประมาณ3เดือนแล้ว,มามาลวชีวิตของผมเหมือนคนปกติมากเหมือนตะก่อที่ยังไม่เคยเป็นโรคไขข้อเลยเราไปทํางานนั่งนานๆเมื่อยผมก็ผิดตัวไปมาได้โดยที่เพิ่งเจ็บปวดหลังแล้วขึ้นลงบันไดก็ไม่ได้เจ็บขาเจ็บเข่าอีกต่อไปคือผม ผมใช้ชีวิตประจำวันทุกวันนี้ผมก็ลืมไปแล้วว่าผมมีการันต้องขอบคุณโบก้ามากครับที่ทําให้ผมและครอบครัวได้กลับมาีความสุขต้องขอบคุณโบก้าจริงๆขอบคุณมากครับหลังจากที่ทานเม็ดฟูได้สิบกว่าวันนะคะตอนนี้ก็ไม่มีอาการปวดแล้วนะคะเข่าทั้งสองข้างอันนี้ก็แบบยืดได้สบายสบาย ไม่มีรอยแดงบวมเลยนะคะขึ้นยืนนั่งลงอย่างเงี้ยได้อย่างรวดเร็วเลยเหมือนกับว่าไม่เคยเจ็บปวดมาก่อนเลยนะคะก็ต้องขอบคุณโบก,กาบ้างๆนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีมากๆเลยอะคะ่ะทําให้อาการข้อต่อตรงเนี้ยหายไปนะคะให้รู้สึกแบบเออดีขึ้นไม่ได้รู้สึกแบบเจ็บปวดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะยาเม็ดฟูโบก,กาเนี่ยเยี่ยมมากจริงๆเลยค่ะแม้ว่าผลิตภัณฑ์จะใหม่และปรากฏในประเทศไทยไม่นานนัก แต่ก็มีการตอบรับในทางที่ดีมากจากผู้ใช้จริงแสดงให้เห็นว่าโบคาได้รับความไว้วางใจและมีผลตอบรับที่ดีมากมายจากผู้ใช้จำนวนมากทั่วประเทศเม็ดฟูโบคาได้รับการประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญและแพทย์ว่าเป็นยาเม็ดฟูรักษาอาการปวดกระดูกและข้อเสื่อมชั้นนำของประเทศไทยและให้ผลลัพธ์ที่รดวดเร็วยาวนานและไม่กลับมาเป็นซ้ำ